โอเปร่าเฮ้าส์เป็นหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่เรียกว่าเป็นจุดหมายหลักอันดับหนึ่งของประเทศออสเตรเลียเลยก็ว่าได้ค่ะ ในแต่ละปีนั้น โรงอุปรากรสีขาว หนึ่งในสุดยอดสถาปัตยกรรมแห่งศตวรรษที่ 20 ซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกจากองค์การยูเนสโกแห่งนี้ ก็ได้ทำหน้าที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกมากกว่า 8 ล้านคน โอเปร่าเฮ้าส์ตั้งอยู่บนเบนเนลองพอยต์ บริเวณปากอ่าว sydney ใกล้เซอร์คิวล่าคี ที่มีทั้งสถานีรถไฟและท่าเรือ ด้วยสถาปัตยกรรมที่สวยงามอันมีเอกลักษณ์ บวกกับสภาพภูมิทัศน์ที่โดดเด่น โดยด้านหนึ่งหันหน้าเข้าหาสะพานฮาร์เบอร์บริดจ์ อีกด้านหนึ่งติดกับโรยัลโบทานิกการ์เด้น จึงดึงดูดให้ผู้คนเดินทางมาเยือนโรงอุปรากรสีขาวแห่งนี้อยู่ไม่ขาดสายค่ะ ว่ากันว่าจุดที่สามารถชมความสวยงามของโอเปร่าเฮ้าส์ได้ดีที่สุดก็คือ การมองจากเรือระหว่างที่ล่องอยู่ในอ่าว sydney นั่นเองค่ะ โอเปร่าเฮ้าส์ถูกออกแบบโดยจอห์น อุตซอน สถาปนิกชาวเดนมาร์กผู้ชนะประกวดการออกแบบ โดยเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากธรรมชาติ ทั้งรูปทรงและสีสัน แม้ว่าโดยมาก โอเปร่าเฮ้าส์มักจะถูกจดจำในภาพของเปลือกหอย แต่แท้ที่จริงแล้ว กลับได้รับอิทธิพลมาจากทั้งปีกของนก รูปทรงของก้อนเมฆ เปลือกหอย ผลวอลนัท และต้นปาล์ม เรียกว่าธรรมชาติบันดาลใจอย่างแท้จริงค่ะ โอเปร่าเฮ้าส์สร้างด้วยรายได้จากการขายลอตเตอรี่ของรัฐบาล โดยงบประมาณแรกเริ่มนั้นถูกวางไว้ที่ 7 ล้านเหรียญ เดิมทีคาดว่าจะใช้เวลาในการสร้างถึง 4 ปี แต่เอาเข้าจริงกว่าจะสร้างแล้วเสร็จก็ปาเข้าไปปีที่ 14 และงบประมาณก็บานปลายไปถึง 102 ล้านเหรียญเลยทีเดียวค่ะ ในระยะแรก จอห์น อุตซอนก็ยังคงเข้ามาดูการก่อสร้างอยู่ แต่ภายหลังที่เกิดปัญหางบประมาณบานปลาย แบบที่ต้องแก้ไข และความไม่ลงรอยกัน เขาจึงตัดสินใจถอนตัว และเดินทางกลับเดนมาร์กค่ะ โดยกลุ่มสถาปนิกชาวออสเตรเลีย ซึ่งเป็นผู้สานต่องานที่เหลือสร้างเสร็จในปีค.ศ. 1973 และแม้ว่าเมื่อปีค.ศ. 1988 จอห์น อุตซอนจะได้รับคำเชิญให้เดินทางมาออสเตรเลีย แต่เขาก็ปฏิเสธ และไม่คิดจะกลับมาดูผลงานสถาปัตยกรรมอันงดงามที่ตนออกแบบไว้เลยค่ะ ไม่เพียงแต่ด้านนอกของโอเปร่าเฮ้าส์เท่านั้นที่งดงามและเป็นที่จดจำของคนทั่วโลก ภายในโรงอุปรากรสีขาวรูปเปลือกหอยแห่งนี้ ก็ยังประกอบไปด้วยโรงแสดงคอนเสิร์ตที่สามารถจุคนได้ถึง 2,679 ที่นั่ง และมีไปป์ออร์แกนที่ใหญ่ที่สุดในโลก โรงอุปรากรความจุ 1,547 ที่นั่ง เพลย์เฮาส์ โรงภาพยนตร์ ภัตตาคาร บาร์ รวมทั้งยังมีบริการส่วนอื่นๆ อีกหลากหลายรายการเลยล่ะค่ะ หากต้องการชมส่วนต่างๆ ภายในของโอเปร่าเฮ้าส์ก็จะมีบริการของ The Sydney Opera House Tour ที่นำชม โดยมีราคาแตกต่างกันไปตามแต่ละประเภทของทัวร์ เช่น ทัวร์หลังเวที ทัวร์ชมสถาปัตยกรรม ซึ่งทัวร์ของเขาก็จะมีไกด์ให้เลือกมากถึง 7 ภาษาด้วยกัน ได้แก่ ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น ภาษาเกาหลี ภาษาสเปน ภาษาฝรั่งเศส ภาษาเยอรมัน และภาษาอังกฤษค่ะ ตลอดทั้งปีที่โอเปร่าเฮ้าส์ก็จะมีงานอีเวนต์ต่างๆ หมุนเวียนกันมาจัดแสดง โดยในช่วงปลายเดือนพฤษภาคม ถึงกลางเดือนมิถุนายน ที่นคร sydney ก็จะมีการจัดเทศกาล Vivid Sydney ซึ่งเป็นเทศกาลแสดงไฟแบบ outdoor ประจำปี ที่สร้างสรรค์และน่าชมเป็นอย่างมากค่ะ ซึ่งที่โอเปร่าเฮ้าส์และบริเวณใกล้เคียง ก็เป็นหนึ่งในหลาย ๆ จุดสำคัญของ sydney ที่จัดแสดงไฟด้วยระบบการยิงเลเซอร์ลงบนตัวอาคารอีกด้วย ช่วงเวลานี้จึงเหมาะแก่การเดินเล่น ถ่ายรูปไฟสวย ๆ ยามค่ำคืนที่โอเปร่าเฮ้าส์และบริเวณใกล้เคียงเป็นที่สุดเลยล่ะค่ะ ส่วนวันที่ 31 ธันวาคมของทุกปี บริเวณโอเปร่าเฮ้าส์และละแวกนั้น จะถูกนักท่องเที่ยวและผู้คนที่ไปรอเขาดาว จับจองพื้นที่จนเต็มแทบทุกตารางนิ้ว ตั้งแต่ช่วงเวลากลางวัน ถนนหลักหลายสายก็จะถูกปิด รถไฟบางสถานี รวมทั้งสถานีเซอร์คูล่าคีก็เช่นกัน ฉะนั้นหากใครตั้งใจจะเดินทางไปยังโอเปร่าเฮ้าส์ในช่วงนั้น ก็ควรศึกษาเส้นทาง และวางแผนล่วงหน้าให้ดีๆกันนิดนึงนะคะ ได้ชมความสวยงามอลังการของโรงอุปรากรสีขาวริมอ่าว sydney แห่งนี้กันไปแล้ว ไม่แปลกใจเลยใช่ไหมคะว่า เพราะเหตุใดโอเปร่าเฮ้าส์จึงถูกยกให้เป็นแลนด์มาร์คอันดับหนึ่งของแดนจิงโจ้ ที่ใครๆก็อยากไปชมของจริงสักครั้งหนึ่งค่ะ ติดตามผลงานของPALANLAได้ทุกช่องทางที่ YouTube Facebook และเว็บไซต์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ